ขอแสดงความยินดีกับคุณเจฟค่ะคุณซาเตอร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เย้
เพลงแห่งปี
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
เอ่อก็รู้สึกขอบคุณรู้สึกขอบคุณที่มีเพลงเพลงนี้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเพลงเพลงนี้มันก็ทำให้เราได้แบบเดินทางไปไกลมาก แล้วก็แบบทำให้หลาย ๆ คนได้รู้จักเราอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณคุณวันเสาร์ที่แบบว่าช่วยแบบสนับสนุนมาตั้งแต่ ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็มีหน้าที่ก็คือการสแปมคนอื่นด้วยเพลงนี้ นะ <laughs> ครับผมตั้งแต่มันปล่อยมาใหม่ๆก็คือขอบคุณทุกคนที่ช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยแบบว่าแชร์เพลงนี้กัน แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนครับผม
อืมถือเป็นรางวัลที่สองบนเวที
ขอบคุณครับ
Nine Entertain
ครับผมใช่เพราะปีที่แล้วก็คือ
เนาะ
best male เอ่อ best artist of the year นะอ่า
เอามาเป็น artist อ่ะเป็นไงบ้างสองปีติดคุณคว้ารางวัลเวทีนี้
ครับ เป็นเกียรติมากแล้วก็คือจริงๆรางวัลเนี้ยเราเราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วแหละว่าแบบเหมือนแบบศิลปินแบบเจ๋งๆเขาได้กันอะไรเงี้ยไม่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ได้เนี้ยมาแบบไว้ที่บ้าน แล้วก็ปีที่แล้วด้วยแล้วก็ปีนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
มันเรียกว่าเป็นการการันตีเลยไหมคะว่าถ้าเป็นศิลปินที่มีเพลงดังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันมันความสำเร็จได้ไหมคะ
ผมว่านะความสำเร็จของของการเป็นศิลปินก็คือนั่นแหละคือการที่ปล่อยเพลงไปแล้วเพลงเนี้ยมันไปทำงานหรือว่าเพลงมันไปทำงานบนความรู้สึกของคนอ่ะมันทำให้คนรู้สึกอะไรบางอย่าง เป็นเพื่อนเขาเป็นคนที่แบบเวลาเขาฟังแล้วรู้สึกว่าเออดีขึ้นว่ะจากเศร้าๆก็เศร้ากว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็ก็รู้สึกว่านั่นก็เป็นหน้าที่เราแล้วนั่นคือความ success ของมันแล้ว รางวัลคือผลกำไรผลโบนัสที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราทำงานที่เรารู้สึกว่ามันอยากให้มันเป็นแบบนั้นแล้ว success ในตรงนั้นแล้ว นี่คือโบนัสของมัน
อืม
มันมีผลหรือว่า มีผลต่อการใช้ชีวิตการเป็นศิลปินต่อไปไง
เป็นกำลังใจให้เราอะไร
หมอมีมีผลต่อการใช้ชีวิตเลยทีเดียว
เป็นกำลังใจไง
ใช่
อ๋อ ก็คือแบบที่มีผลนะครับ
เออ
เพราะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเราก็จะไม่มีมือขวาเพราะเราต้องถือไว้ตลอดเวลา
เออ
เราก็จะใช้มือซ้ายกินข้าว
เออมันหนักเนาะเออมันหนัก
อันนั้นจะมีผลต่อการใช้ชีวิตนิดนึงใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
หมายถึงคุณค่าของมันนะคะ
อ๋อคุณค่าของมัน จริงๆผมพยายามไม่ให้มันมาแบบกวนในเรื่องของ หัวใจมากเราดีใจในตอนที่เราได้เรารู้สึกขอบคุณมากๆแต่ว่าอย่าให้มันมากวนเรื่องว่าเราจะทำยังไงดีให้ปีหน้าเราได้รางวัลอีกเนี่ยนึกออกไหมเพราะว่าจริงๆสิ่งนั้นสำคัญที่สุดคือ
อืม
mindset ของการได้รับรางวัลมากกว่าว่าเราได้รับมันเราดีใจกับมันขอบคุณมันขอบคุณแฟนคลับขอบคุณที่ทำให้รางวัลแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องมาโฟกัสแค่เรื่องผลงานของเรามากกว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นในการตัดสินว่าเราควรจะได้รับรางวัลหรือเปล่าแต่สำหรับตัวเราแล้วเราได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัลอ่ะเราไม่โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าได้รับก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจแทนคุณมาสาวทุกคนด้วยอะไรเงี้ยผมก็เพราะฉะนั้นผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับรางวัลนี้มีมีผลมากๆ
แต่มันก็คือแรงผลักดันเนาะในการทำเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ย กับรางวัลที่เราได้รับ
คือผมว่ามันไม่เชิงเป็นแรงผลักดันมันคือ คือผลตอบแทนมากกว่ามันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้มาแล้วเราเหมือนเราเรามาเป็นตัวแทนหมู่บ้านของคุณวันเสาร์มารับอันนี้แทนเราแบบคุณวันเสาร์ทุกคนแบบภูมิใจกับมันอะไรเงี้ยจากการที่เราทำงานหนักมาตลอดอะไรเงี้ยนี่คือโบนัสของมัน
อืม แปลว่ารางวัล รางวัลนี้ไม่ใช่ของเจฟคนเดียว
ไม่ใช่เราแชร์มันกับอ๋อเราเราแชร์มันกับผู้ฟังเนาะที่บังเอิญผ่านผ่านก็มาฟังแล้วแชร์ให้เพื่อนเราแชร์มันกับทีมงานเนาะที่เขียนทุกคนแล้วก็ อ่าเราแชร์มันกับ พี่ๆทุกคนที่ ชอบถ่ายคลิปไปลง
เออ
ใช่ แล้วก็ใส่ใส่เพลงนี้ลงไป
อันนี้ อ่า
แล้วแชร์มันกับทุกคนแหละที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพลงนี้ เพราะฉะนั้นเราแชร์มันกับคุณวันเสาร์เราแชร์มันกับตัวเอง แต่ว่ามันไม่ใช่ของวันของของเราคนเดียวแน่นอนอืม
อืมจริงๆปีนี้ตัวเจฟเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่นักร้องที่ได้รับรางวัลการันตีมีผลงานการแสดง
ครับ ครับ
หลายอย่างเลย
ครับ
เราคิดว่าเราแบบ ถึงจุดนี้ได้ไงเรามีได้คิดแอบคิดไหมว่าเราจะแบบเอ้ยดังปึ้งเลย
ผมเคยพูดไว้ประมาณสามปีที่แล้วว่า คือตอนนั้นที่ที่เหมือนแบบว่าเราทำงานซีรีส์แล้วแล้วเหมือนงานซีรีส์มันทำให้เรารู้สึกว่าเปลี่ยนไปในช่วงข้ามคืนน่ะ ผมเคยพูดกับตัวเองว่า ผมตามความรู้สึกไม่ทันกับเหตุการณ์เพราะว่าเหตุการณ์มันไปเร็ว อันนี้มันไปเร็วขึ้นเรื่อยๆ มันไม่มี non-stop เลย มันก็เลยต้องค่อยๆ เหมือนแบบว่า ตระหนักกับมันในแต่ละ moment ว่าเราผ่านในแต่ละจุดมาได้ไงในชีวิตอะไรเงี้ยเออผมก็ค่อยๆ ค่อยๆใช้ชีวิตมาโดยที่แบบว่าอยากให้ทุกๆมันมันสำคัญกับเราจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเราเดินเบลอๆออกมารับรางวัลแล้วเราก็งงๆว่ามันมีความหมายกับเรายังไงอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
เออเพราะฉะนั้นทุก moment ที่มันเกิดขึ้นอ่ะถ้าสมมติว่าเราตายพรุ่งนี้เราเราโอเคแล้วเพราะว่าเราคุ้มค่ากับมันแล้วเราเราได้ทำทุกสิ่งที่เราอยากทำตาม ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะทำตามเหตุการณ์ไม่ตามมั่งความรู้สึกอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แต่เรารู้อยู่เสมอว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
เออปีหน้าก็จะ mass กว่านี้เนาะ
ไม่รู้ครับ <laughs> mass ไม่ mass ไม่ใช่เรื่องที่ผมแบบว่าต้องไปใส่ใจ
อืม
ใส่สิ่งที่ควรใส่ใจคือผลงานอย่างเดียว
อ่าโอเคจ้าขอบคุณจ้า insert จ้าพี่เจ
ขอบคุณครับ